ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วนะคะ หลายคนก็คงจะเตรียมไปทำบุญไปถวายเทียนพรรษา ทีนี้อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะ มาทำบุญกันนะคะ ที่วัดไทรงามจังหวัดสงขลาค่ะ ตอนนี้เขาเปิดรับบริจาคนะคะ ทั้งของสดเพื่อที่จะนำไปทำเป็นวัตถุดิบค่ะทำอาหารให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่สู้โควิดอยู่ในพื้นที่สงขลาณขณะนี้ค่ะ เป็นเวลากว่า1 เดือนแล้วนะคะ ที่อาสาสมัครจะมาทำกับข้าวกล่องมื้อเที่ยง มอบให้กับแพทย์พยาบาลและจิตอาสาเป็นประจำทุกวัน โดยใช้พื้นที่โรงทานอาสาวัดไทรงามอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเป็นพื้นที่ที่เอาไว้ปรุงอาหาร ภายใต้โครงการโรงทานอาสาวัดไทรงาม เพื่อบุคลากรทางการแพทย์สู้โควิด -19 นะคะ ซึ่งอาสาสมัครที่มาทำงานจะไม่มีค่าตอบแทน แต่ว่าทุกคนมาด้วยใจค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนโดยเฉพาะขณะนี้สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดสงขลากลับมาแพร่ระบาดอย่างหนักและวงกว้างอีกครั้งนะคะทำให้คณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่จิตอาสาต้องทำงานช่วยเหลือประชาชนโดยไม่มีวันหยุดพัก ทุกวันนี้โรงทานอาสาวัดไทรงามจะทำข้าวกล่องวันละ 600 ถึง 750 กล่อง ส่งให้จุดฉีดวัคซีนและโรงพยาบาลสนามทั้ง 4 แห่งในอำเภอเมืองสงขลารวมทั้งหน่วยสอบสวนโรคของเทศบาลนครสงขลาจากเดิมใช้เนื้อสดวันละ 30-40 กิโลกรัม ตอนนี้ต้องใช้เนื้อสดวันละกว่า 100 กิโลกรัมแล้วนะคะ พระครูปลัดยอดโดมสิริปัญโยค่ะ เจ้าอาวาสวัดไทรงาม จึงเชิญชวนญาติโยมที่พอจะมีกำลังที่จะทำบุญทำทานกันในช่วงเวลาแบบนี้ ขอเปลี่ยนจากเทียนพรรษาเป็นกับข้าวแล้วก็อาหารแทนค่ะ
ช่วงนี้เราก็ขาดวัตถุดิบเป็นจำนวนมาก ทั้งไข่ไก่ทั้งเนื้อสดทั้งผักสดถ้าญาติโยมสาธุชนคนใดเนี่ยต้องการจะนำวัตถุดิบมาบริจาคเนี่ยก็สามารถ นำมาบริจาคได้ที่วัดไทรงามหรือประสานงานผ่าน เฟซบุ๊กวัดไทรงามเมืองสงขลาได้ตอนนี้เราต้องการ เนื้อสดผักสดแล้วก็ไข่เจริญพรซึ่งพวกเนื้อสดนี่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อหมึกเนื้อกุ้งอะไรได้ทั้งหมดเลยนะ เมื่อก่อนนี่ตอนเปิดใหม่ๆนี่เราใช้เนื้อไก่วันละประมาณ 30-40 กิโลนี่ปัจจุบันนี่เป็น100 กิโลแล้วเจริญพรจึงขอเชิญชวน ญาติโยมที่พอจะมีกำลังแล้วก็ตั้งใจจะทำบุญทำทานในช่วงนี้ก็เข้าพรรษาก็เปลี่ยนจากเทียนพรรษา มาเป็นกับข้าวให้กับคุณหมอคุณพยาบาลแนวหน้ากันแทนขอเจริญพร
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะร่วมบริจาคไข่ข้าวสารเนื้อไก่เนื้อหมูหรือว่าของสดต่างๆ สามารถมาบริจาคได้นะคะ ก็ติดต่อที่ทางวัดได้โดยตรงเลยค่ะ ที่วัดไทรงามจังหวัดสงขลาเราขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ โทรได้เลยค่ะที่หมายเลข 0816794819 และอีกหนึ่งหมายเลขนะคะ 0850589577 ค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะ ผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook อนุโมทนา รวมทั้งแฮชแท็กเราจะผ่านมันไปด้วยกัน และแฮชแท็กทีมอาสาวัดไทรงามสงขลานะคะ คือในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะ สิ่งที่จะพอเยียวยาพวกเราได้ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจจากพี่น้องประชาชนที่มอบให้กันนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
คนละไม้คนละมือช่วยเหลือกันนะครับ